ในนามของหญิง แพ้เสียง เราหมดไปหา ทุกอย่างบิดาแพ้ของบัลลังก์ ยัง อยู่กับนางข้าหลวง บิดาท่านบอกเรามีคู่ แต่อาจจะอยู่ แดนไกล นี่เขา จะแต่ง เมื่อไร หญิงนี้ก็ไม่ เคยห่วงหญิง อยากอยู่ขึ้นคานหรือไม่ ต้องการ คู่ครอง
สวัสดีค่ะพี่น้อง มาฟังหนูร้องลิเก ออและช้า ออละเฮ มาดูลิเกกันแน่น มือก็รำปากก็ร้องส่วนตาก็จ้อง หาแฟน
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
นางเอกด้วยค่ะ ด้วยเหรอจ๊ะ นางเอกด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ร้องไหมจ๊ะ หม่อมฉันแพทย์สยามถวายบังคมองค์หญิงด้วยเพคะ ชื่ออะไรนะ แพทย์สยามเพคะ
หม่อมฉันอยากใหญ่นามสกุลใหญ่ใหญ่ถวายบังคมด้วยเพคะ
ขออีกรอบได้ไหมจ๊ะ
นามสกุลใหญ่ใหญ่ ชื่อหยักใหญ่เพคะ
ทำไมบอกนามสกุลก่อนไม่บอกชื่อก่อนเรา
ก็ให้ลุ้นไง
พี่ทั้งสองคนเลยรู้หรือเปล่าพูดจาเนี่ยหัวเราะต่อกระซิกกันเนี่ยหญิงเนี่ยทุกข์ใจเลยรู้หรือเปล่า
องค์หญิงทุกข์ใจองค์หญิงทุกข์ใจเรื่องอะไรล่ะเพคะ
ก็ทุกวันนี้เราแพทยาเองเนี่ยมีเรื่องเดียวเลยเสร็จพ่อท่านมังสุรเดชบอกว่าหญิงนี่มีพระคู่มั่นอยู่กันต่างแคว้นมั่นหมายกันแต่พระเยาว์วัยแต่ว่าหญิงนี่ไม่เคยเห็นหน้าค่าตามาก่อน
องค์หญิงเพคะการมั่นหมายยังไม่มาถึงพรุ่งนี้สักหน่อยองค์หญิงจะกุ้มใจทำไมเพคะเอางี้นะเพคะองค์หญิงถ้าองค์หญิงกุ้มใจเนี่ยหม่อมฉันมีที่พึ่งทางใจเพคะ
ที่พึ่งทางใจ ยังไงล่ะจ๊ะ
เอ้าเนี่ยก็หลังวังใช่ไหมมีวัดมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีไอ้ไข่ด้วยนะเพคะ
ไปไหนอะ
รู้ได้ยังไง
เอ้าก็หม่อมฉันไปกันบ่อยเพคะ
ตายแล้วถึงว่า
ไปบนบานแล้วสำเร็จเนี่ยจะชวนไปพอดีเลย
จริงไหมคะองค์หญิงถ้าองค์หญิงไม่สบายใจหญิงไปขอเลยเพคะ
งั้นไปก็ได้แต่ก่อนจะไปเนี่ยต้องไปเข้าเฝ้าเสร็จพ่อก่อน
ได้เพคะองค์หญิง
ตั้งใจ ไม่อยู่ช้า ตัวของเราเจ้าแพสยา ไปเข้าเฝ้า
เชิญเสด็จเลยไหมคะองค์หญิง